เส้นทางบันเทิงพามาดูความปังของเวทีไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ สองพันยี่สิบ รอบตัดสิน ที่ช่อง เจ็ด HD ร่วมกับ Biore Makeup Remover จัดขึ้น โดยสาวสวยจากเชียงใหม่การณัฐชาชยางคนนท์อายุ ยี่สิบสาม ปี คว้าตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดล สองพันยี่สิบ ไปได้ และยังพ่วงตำแหน่ง Digital Choice สวยถูกใจผู้ชมมาด้วย ซึ่งไทยซูเปอร์โมเดล สองพันยี่สิบ จะได้รับเงินรางวัล ห้าแสน บาท รถยนต์ Mitsubishi Xpander รุ่น จี ที และของรางวัลอีกมากมายค่ะ
จะร้องไห้มากค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าความพยายามของเราที่พยายามฝึกฝนมาตั้งแต่เดือนมกราจนถึงตอนนี้เราก็ทำสำเร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราภูมิใจกับตัวเองที่เราสามารถพยายามแล้วก็ทำให้เราได้รับรางวัลได้ค่ะ
มีความพยายามค่ะ ถ้าเขาทำอะไรเนี่ย มีเชื่อว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำให้ดีที่สุด แล้วทำกับมันด้วยความสุขเนี่ยค่ะ
ส่วนตำแหน่ง Smart Boy สองพันยี่สิบ เป็นของหนุ่มหน้าใสดีกรีนักเทควันโด คริส อาคริส อาทินยานนท์ อายุ สิบแปด ปี กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนปทุมคงคาได้รับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท gift set จาก Biore Makeup Remover และของรางวัลจากผู้สนับสนุนอีกมากมายค่ะ
ดีใจมากครับ แล้วก็เสียใจในเวลาเดียวกัน เพราะว่าเพื่อนไม่ได้เข้ารอบด้วยครับ ตอนที่เขาประกาศชื่อผม ผมก็รู้สึกแบบตกใจครับ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะวันนี้ไม่คิดว่าเขาจะทำได้อะค่ะ ตอนนี้ก็แม่ยังแบบยังตื่นยังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีรางวัลพิเศษรางวัลผิวสวยใสสุขภาพดีโดย Biore ได้แก่ชุติการเสียงจินดารัตน์ Photogenic Model ได้แก่กนกออนรุ่งรักษา รางวัล Miss Glamour by มองเฟลอเป็นของนิคิต้ากันนเกตค่ะ ส่วนคณะกรรมการที่มาร่วมตัดสินไทยซูเปอร์โมเดล สองพันยี่สิบ นำโดยอ๋อมมรรคพันธ์ ทิสาวริธิสา เอสุภชัย พร้อมตัวแทนจากวงการแฟชั่นช่างภาพชื่อดังคุณใหญ่อมาตย์และคุณชรชวนนท์จากโพเอมค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีก่อนกับไทยซูเปอร์โมเดลปี สองพันยี่สิบ นะครับ
เราดูคนที่โดดเด่นที่สุดในบนเวทีครับ
ตัวจริงก็สวยในรูปยิ่งสวย
น้องที่ได้ที่หนึ่งหน้าตาเขามันมันโดนใจพี่เออย่างเนี้ยค่ะ
โดดเด่นออกมามากจริงๆค่ะสำหรับน้องคนนี้นะคะก็ยินดีด้วยค่ะ
กรรมการที่มาร่วมตัดสินหนุ่มๆ Smart Boy สองพันยี่สิบ ได้พระนางสาย healthy หลุยเฮส สเตฟานีอวานิก มาพร้อมผู้จัดหนิงปณิตาที่บอกเลยว่าปีนี้ตัดสินยากมากๆค่ะ
หล่อทุกคน แต่สุดท้ายแล้วมันต้องมีตำแหน่งเดียวจริงๆเนาะ
ขึ้นเวทีเนี่ยคือทุกคนแบบแสดงเต็มที่มากๆเลยอะค่ะ
คือน้องเขาเป็นนักกีฬาครับเทควันโด แล้วเขาบู๊เขาบอกว่าเขาชอบบู๊เขาดูละครบู๊ด้วยครับดูสิงห์สั่งป่าด้วย
ในงานยังมีโชว์สุดพิเศษจากศิลปินดารานำโดยเวียสุกลวัฒน์มาพร้อมกับศิลปินในโปรเจกต์ Secret Room ส้มมารี มินพิชยาควงหนุ่มอบอุ่นเบลสุพล ส่วนมิกทองระยะมาพร้อมสองสาวดูโอนิวจิ๋วและงานนี้ยังได้แรปเปอร์สาวมิลลิที่มาเนรมิตรันเวย์ให้เป็นคอนเสิร์ตสุดปัง ร่วมกับ ยี่สิบ สาวสวยบนเวทีค่ะ
สุดปัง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 ปีสุดปัง Bang yeah I
เราก็ตั้งใจเลยครับผมตั้งใจเชียร์ให้กับน้องๆนะฮะน้องๆทุกคนก็มีความตั้งใจด้วย <laughs> เกือบไม่ทัน
มินก็จะอวยพรให้ทุกคน ประสบความสำเร็จตามที่ใจหวังละกันค่ะเนาะ
งานนี้สี่หนุ่มรุ่นพี่สมาร์ทบอยโดนัทภัทรพลบลิววรพลไตรจักรพัฒน์และแทนตะวันทัดเดโอสมาร์ทบอย สองพันสิบเก้า ก็มีโชว์มากระชากใจสาวๆเช่นกันค่ะ
จะรักกันหรือเปล่า Let me show you how to love ไม่ต้องเขินเคยเข้ามาก่อน
ส่วนสามสาวรุ่นพี่ไทยซูเปอร์โมเดล สองพันสิบเก้า เจนนี่ชยิสรา การเมนิสาและแบมแบมนัสมนก็มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องๆด้วยค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับน้องที่ได้รับตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดล สองพันยี่สิบ ค่ะก็มาอยู่เป็นครอบครัวไทยซูเปอร์โมเดลด้วยกันนะคะ
ส่วนเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้พบกับผู้ได้รับตำแหน่งต่างๆจากเวทีไทยซูเปอร์โมเดล สองพันยี่สิบ ในรายการสนามข่าวบันเทิงอย่าพลาดชมนะคะ
มาต่อกันที่รายการ The Next Iron Chef ศึกค้นหาเชฟกระทะเหล็กซีซั่นสอง สัปดาห์นี้เตรียมเปิด Kitchen Stadium ต้อนรับการกลับมาของเชฟทั้ง หก คน คือเชฟจี เชฟแก้ว เชฟพง เชฟบอย เชฟทีน่า และเชฟเติ้ลที่หวนคืนสังเวียนเดือดอีกครั้ง แต่พวกเขาเหล่านี้จะมาทำอะไรยังบอกไม่ได้นะคะ แต่คนที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคงเป็นเชฟทั้ง หก คนที่เหลืออยู่ งานนี้ต้องตั้งสติเตรียมรับมือให้พร้อม ฟาดได้ฟาด เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะต้องเป็นตัวเองที่ต้องกลับบ้านก็ได้ค่ะ
ต่อจากนี้อีกครึ่งทางที่เหลือก็ยังพร้อมฟาดฟันเหมือนเดิม
ความยากง่ายอยู่ที่รูปแบบการแข่งขันมากกว่า เพราะว่ามันน่าตื่นเต้นกว่าวัตถุดิบที่ได้เจอ
ไม่พร้อม ไม่อยาก ไม่อยากเลย
รอบนี้บอกเลยว่าสู้กันแบบถึงเครื่อง เย็นวันพรุ่งนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาเปิดมาเชียร์พร้อมกันนะคะ
อ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท Bugaboo ดอท ที วี คลิปดี คลิกดู Bugaboo ที วี